นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ย้อนยาปองปัตตภีเพื่อลูกหลาน
หนุ่มเกาหลีหัวใจไทย ปาร์คแทโฮ โชว์พลังเสียงร้องเพลงแผ่นดินไทย ส่งกำลังใจให้ทหาร สร้างความประทับใจให้ชาวไทยอีกครั้งสำหรับปาร์คแทโฮ อินฟลูเอนเซอร์หนุ่มชาวเกาหลีใต้ ที่หลงใหลในวัฒนธรรมไทย ล่าสุดเจ้าตัวได้โชว์พลังเสียงร้องเพลงแผ่นดินไทยและเพลงรัก ด้วยสำเนียงที่ชัดเจน และถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้อย่างลึกซึ้ง จนได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามในโลกโซเชียล ในคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ ปาร์คแทโฮได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอย่างเป็นกันเอง พร้อมทั้งโชว์ลูกคอในการร้องเพลงแผ่นดินไทย ซึ่งเป็นเพลงที่มีความหมายสำคัญต่อจิตใจของคนไทย และยังได้ขับร้องเพลงรักอีกหนึ่งบทเพลง ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการร้องเพลงไทยที่หลากหลายของเขา สิ่งที่ทำให้ชาวเน็ตและผู้ที่ได้ชมคลิปต่างชื่นชมเป็นพิเศษคือ ความตั้งใจในการออกเสียงภาษาไทยที่ชัดถ้อยชัดคำและการถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลง ที่แสดงให้เห็นถึงความรักและความเข้าใจในวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง หลายคนแสดงความคิดเห็นว่า แม้จะเป็นชาวต่างชาติ แต่หัวใจของเขานั้นมีความเป็นไทยอย่างเต็มเปี่ยม ก่อนหน้านี้อาร์คแทโฮเป็นที่รู้จักจากการสร้างสรรค์คอนเทนต์เกี่ยวกับประเทศไทยผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของเขา โดยเฉพาะใน TikTok ซึ่งมีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก การแสดงออกถึงความรักในประเทศไทยอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการพูดภาษาไทย เรียนรู้วัฒนธรรม และล่าสุดกับการร้องเพลงปลุกใจ ยิ่งทำให้เขากลายเป็นที่รักของแฟนๆชาวไทยมากยิ่งขึ้น
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ย้อนยาปองปัตตภีเพื่อลูกหลาน เลือดเล็กเลือดใจเล็กใจมานอนนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย
เย้
<laughs>
<laughs> เก่งมากลองเพลงชาติได้ไหม
ฉันก็คือคนหนึ่งที่ได้เกิดเป็นคนไทย 아, 잘못했다. 다시, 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 다시. 아, 오케이, 오케이, 오케이. 아, 떨려서.
โอเค
<clears throat>
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่ะ three two one
ฉันก็คือคนหนึ่งที่ได้เกิดเป็นคนไทย ความรักที่มีก็ยังคงเต็มในหัวใจ จิตใจคงเปลี่ยนไปทุกวัน แต่ใจฉันมันยังไม่เปลี่ยนไปไหน
อืมเก่งมากอ่ะ ซ้อมซ้อมนานไหมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับกลับไปอยู่กลับไปเลยไปเลยใช่อยู่ ปันนงจานปันนงยาเกลประเทศไทย ไปพูดกับรัฐบาลกาเมนาคาไปไปชูๆผมคนเกาหลีหัวใจคนไทย
เคยมาที่ประเทศไทยกี่ครั้งแล้วครับ
ตอนนี้สามครั้งครับ
อ๋อรักประเทศไทยมากแค่ไหนครับ
ถ้าจากการ
อะอะไรทำให้รักประเทศไทยขนาดนี้คะ
맨 처음에 태국 사람들의 그 순수하고 착한 마음에 반했어요. คนไทยใจดีเยอะๆผมชอบใจดีมากครับ
อ่ะก็คือตั้ง โอเค ก็คือตั้งแต่ครั้งแรกอะค่ะ เขามีความรู้สึกว่าคนไทยอะใจดี เขาก็เลยรู้สึกชอบประเทศไทยรักประเทศไทยค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณมากคร
ใช่ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมชื่อผมชื่อเลโอครับ
ับ
อ่าชื่อเล่นคือเลโอ แต่ถ้าชื่อจริงคือปาร์คแทโฮค่ะ
พักแทโฮ
ใช่
อ่า
ปาร์คแทโฮครับ
เดินทางไปประเทศไทยสามครั้งแต่ก็รักประเทศไทย เพราะว่าคนไทยเนี่ยใจดีมากๆนะคะ